เขาผูกมันสุดเสือกอะมันแลนแลนเกี่ยวโคบขมเหลามัน มันแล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 นไปมันเชิดหน้า เข้าขาดเลยที่หลัง มันไล่กันครับ
มูลค่าเท่าใดนี่ลองลองคิดคร่าวๆหน่อยอยู่นี่
ก็ประมาณขอนล้าน
เฉียดล้าน
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับ อ่ะ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับพาพี่น้องเฮาออกมาเบิ่งนะครับ วิถีบ้านทุ่งนะครับวิถีของเด็กเลี้ยงควายนะครับ อ่าซึ่งบ่แม่นหยังดอกครับกันพี่น้องได้เบิ่งนะครับหลายๆคลิปที่ผมเลี้ยงแหนแดงเนาะก็สิ บอกถึงอยู่ประจำก็คือการใส่ ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยมูลสัตว์ อ่าซึ่งผมก็สิใส่ขี้ควายนี่ครับนะฮะ มื้อนี้ นำมาสิมาหาเอาขี้ควายอีกซั่นเด้ ก็เลยถือโอกาสอ่ะถ่ายคลิปเว้าคลิปกับน้องนุ่งลูกหลานเบิ่งซั่นเด้ อ่าเพิ่น เป็นจั่งใดซั่นเด้การเลี้ยงควายเลี้ยงงัวนี่ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งกับวิถีเด็กบ้านๆก็แล้วกันเนาะเด็กเลี้ยงควาย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะชื่อว่าจั่งใด
คือ เด็กชายเด็กชายพงศธรพงสุข
ชื่อเล่น
ชื่อเหรียญชื่อไม้ครับ
เด็กชายตินี่
ก็ยังใส่เด็กชายคือเก่า
ติ ยังยังบ่ทันสิบห้าบ่
ก็สิบห้าแล้วครับสิบห้าสิบหกแล้ว
อ๋อ เรียนเรียนอยู่ชั้นไหนแล้ว
ชั้นมสามครับ
โรงเรียน
โรงเรียนวัดพวงนิมิตร
โรงเรียนพวกนิมิตอืม เป็นจั่งใดนี่
ก็ อยู่จั่งซี้ล่ะครับ
เป็นไหนโรงเรียนบ่ได้ไปติโรงเรียน
ครับผมบ่ได้ไปโรงเรียน
เป็นหยังโรงเรียนปิดโควิด
ครับปิดโควิด
ปิดมาได้จักเดือนแล้วนี่
ได้สามสี่เดือนแล้วครับ
โอ้แม่นลืมตัวหนังสือมาแล้วติ
ยังบ่ทันลืมหรอกครับเพราะว่ายังยังเขียนอยู่
<laughs> เออ ยังยังเรียนออนไลน์อยู่บ่
ก็มี เรียนครับ
บ่แม่นรูดแต่หน้าจอตัวมื้อๆ
บ่ครับก็เรียนแหน่บ่เรียนแหน่
อืม อืมวางวางแผนว่าสิไปต่อทางใดบ่เนี่ยจบแล้ว
ก็ยังวางบ่ถูกครับ
สิเรียนต่อรึสิเลี้ยงควาย
ก็ยังอันนี้ก็ยังบอกบ่ถูกครับผม
เออ แต่แต่ชีวิตโอ้ เด็กน้อยทั่วไปนี่คันธรรมดานี่เขาหมุนอยู่แต่กับหน้าจอได้นี่อันนี้ เห็นมาเฮ็ดมาซื้อขี้ควายบัดใดก็มีแต่อันนี้ล่ะอันมากวากให้ขายให้เนาะ ก็ยังสนใจในวิถีอยู่ว่าเออ เด็กน้อยก็อายุส่ำนี้เนาะมาเลี้ยงควายหารายได้เสริมติ
ครับผมก็ได้
ได้ได้ให้พ่อให้แม่บ่อันที่มาซื้อๆมาน่ะ
ก็ ก็แบ่งอยู่ครับ
ติ
ก็บ่แม่นว่าเก็บผู้เดียวก็แบ่ง
จักเปอร์เซ็นต์จักเปอร์เซ็นต์เจ้าของเอาจักเปอร์เซ็นต์
ก็
ร้อยหนึ่งเอาเท่าใด
ร้อยหนึ่งก็ เอาจักยี่สิบบาทพอได้ค่าโทรศัพท์
ฮะ อ๋อร้อยหนึ่งนี่เจ้าของเอายี่สิบ
ครับแต่ว่า
พอได้เติมเน็ตเล่น
ครับ
อืมนอกนั้นก็ให้เพิ่นหมดเลย
ครับ
เสร็จแล้วก็ยังไปเบิกเอาทีหลัง
ครับผม
อ๋อโอ้เข้าท่าตัวว่าแม่น
ก็ขอเอามื้อละยี่สิบบาท สามสิบบาท
ว่าแม่น ซื้อนำร้อยหนึ่งก็อันเอาหมดบ่แม่นตัวนี่
บ่ครับ คันได้หลายก็คนละครึ่ง
อืม ฮ้วยปัดโธ่
ก็คนละครึ่ง แบ่งกันคนละครึ่ง
อืม อืมแล้วบัดนี้จั่งใดนี่คือยังมาหลงใหลบ่เหม็นบ่อันนี้บ่ย้านเปี้ยนย้านเหม็นติมาอยู่กับควายเจอกับขี้คอกขี้ควายนี่
มันบ่เหม็นครับ
ติ
บ่เหม็นส่ำงัวเลย
มันลึงกันติรึจั่งใดรึว่าเห็นว่าหญ้านี่จั่งใดมีแต่ตัดให้มากินติ
ครับ ก็ตัดยามมื้อเช้า อย่างตัดมื้อนี้
อืม
ก็ให้กินยามมื้อเช้า
อืมตัด
รถหนึ่งแล้วก็
ตัดตอนแลงตอนเช้าเอามาให้กิน
ก็แล้วแต่สิตัดตอนไหนครับ ขอแต่ว่าให้หญ้าขึ้นรถ
อืม อืม
แล้วก็ให้ลงให้กินยามมื้อเช้าซุมื้อ คันหน้าแล้งก็บ่ได้ตัด
อืม
คันหน้าแล้งก็ปล่อยลงทุ่งเลี้ยง
อืมบ่ได้ไล่ไปหม้องนั้นหม้องนี้คือเขาเจ้าทั่วไปตั่ว
บ่ครับ ก็คือปล่อยลงไปก็ข้ามทางเลย
อืมอืมเลี้ยงแบบมีระบบอยู่ในที่ของเจ้าของ
ครับ ก็คือเช่าเขาแม่ เช่าเขาแหน่
อืม
นี่แหน่นะ
คือมันมันบ่มีว่าสิไล่ไปล่ามไปเลี้ยงนาผู้นั้นผู้นี้มันบ่มีแล้วแม่นบ่ซุมื้อนี้
บ่ครับ บ่ได้ล่ามเลย คืออ้อมเลย
อืมอืม
คันสิเลี้ยงนาไผก็คือไปอ้อมไว้
คือไปเลี้ยงคือไปเช่าที่เพิ่นว่าซั่นเถาะ
ก็คันหน้าแล้งก็ คันไอ้เกี่ยวข้าวแล้วก็เขาก็ให้ไปเลี้ยง
อืมล้อมลวดว่าซั่นเถาะอืม
ครับ ก็บ่ได้ลวดดอก ก็เชือกเรานี่ล่ะ
เอ้ามันย้านอยู่ติลวดเชือก
ย้านครับ
ติ
มันบ่แม่นว่ามันบ่ย้าน มันย้านอยู่ แต่ว่าคันได้ตำขาดตัวหนึ่งแล้วมันเอิ้นกันเบิดฝูงเดะ
<laughs> อืมติฮ้วยตอนนี้นี่ในครอบครองนี่มีอยู่จักตัวนี่
มีอยู่ทั้งเบิดทั้งคอกมีอยู่ยี่สิบสองตัวครับ
ยี่สิบสองตัวเห็นเลี้ยงควายนี่บ่บ่แม่นว่าบ่บ่มีเงินเดะตัวหนึ่งนี่เอาลองลองลองว่าดูอั่นอันตัวอยู่อยู่นั่นน้อยน้อยนั่นน่ะเท่าใดนั่นน่ะตาเหลี่ยมฮะ
หมื่น ขึ้นราคาหมื่นกว่าแล้วครับ
ไดลอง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 อะนั่นน่ะนะ
ครับ
จักเดือนนั่นน่ะตัวน่ะ
ตัวนั้นมันได้ขวบเดือนนี้แหละครับ ได้ขวบได้ปี
ควายเดือนหนึ่งติน่ะ
ได้ปีครับ
ปีหนึ่ง ราคาเท่าใดตอนตอนนี้ว่าว่ากันนี่คันคันว่าสิซื้อขายกันนี่
ก็คาดว่าประมาณ ประมาณหมื่นห้าเกือบสองหมื่น
หมื่นห้า
ครับ ก็อยู่
อันนี้งัวน้อยนะ
ครับ ก็อยู่ราคานี้
โอ้เอาละละละใหญ่ขึ้นมาอีกเด้นี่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 อันลามลามอยู่นี่อีตัวเมียนี่
อันนี้ อันนี้อยู่ประมาณห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ครับ คันเป็นแม่ลูก
โอ
ประมาณห้าหมื่น
้ อันอันแบบติดลูกแล้วเนี่ย
ติดลูกแล้วก็ห้าหมื่นเกือบหกหมื่นคือกัน
อืมห่วยบ่แม่นถูกๆตัวนี้มันมันแพงกว่างัวบ่
ที่คาดว่า คันถามว่าควายกับงัวอันใดขายดีกว่ากัน งัวขายดี เพราะว่า
งัวขายดี
ครับ เพราะว่าในกลุ่มเฟซเขามีแต่หางัวกัน
อืม
หาพวกงัวบราห์มันแดงจั่งซั้นบราห์มันขาวจั่งซั้น
อืม งัวเนี่ยเขาซื้อไปเขาก็ไปเฮ็ดเป็นงัวเนื้อไปจั่งซี้ติ
ครับ
คัน คันเลี้ยงหลายหลายจั่งซี้คือ คือเลี้ยงขายไปแบบใดนี่เป็น
ก็คือ
เอาไปเลี้ยง
คันคันคนตีราคาเป็น เขาก็ตีเป็นราคาเนื้อ
อืม
ว่าเนื้อมันจักกิโลจักกิโล โลละเท่าใดโลละร้อยโลละนี่
อืม อืม
แต่ว่าคันคนเขาซื้อไปเลี้ยงก็ตีขาดโต ตกโตละหมื่นหมื่นกว่าคันซื้อไปเลี้ยง
อืม โอ
คันเป็นแม่พันธุ์ก็ประมาณหกเจ็ดหมื่น
้ อืม ป๊าด บ่แม่นถูกถูกตั่วนี่
บ่บ่อันนี้หรอกครับ
ฮ้วย
แต่ว่าคันถามว่างัวกับควายอันใดได้ราคาดีงัวได้ราคาดีกว่า
อืม ขายง่ายกว่า
ครับ
อืม แต่ควายที่ขายขายมาส่วนหลายนี่ ขายนี่เขาเอาไปเฮ็ดอิหยัง เอาไปเลี้ยงบ่
เขาส่งเป็นอีสาน
รึเอาไปหยัง
ส่วนมากเขาจะส่งไปแถวอีสาน
อืม อืม
ก็มีแต่พ่อค้าไกลไกลมาเอา แถวบ้านเราก็บ่ค่อยมี
อืม ทางอีสานนี่เขามักอนุรักษ์
เขาเอาไปขุนแต่นี่เขาก็ยังมาถามว่ามีบ่
อืม อืม
เพราะว่าก็ยังว่าบ่มี เพราะว่ามันมันเหลือแต่ควายคัดแล้ว
อืม ฮ้วย
มันก็ราคามันสิสูง
อ้าว มันบ่แม่นว่า อั่น ควาย อั่น อั่น ว่ากันชั่งกิโลขายว่าซั่นเถาะ
ครับ
มีแบบว่าตีราคาเป็นโตกันว่าซั่นเถาะ
คัน
คือคัดเป็นคุณภาพไว้แล้วว่าซั่นเถาะ
ครับ คันอย่างเราตีจั่งซี้เราก็ตีเป็นเป็นเนื้อ
อืม อืม
คันเขามาตีทีหนึ่ง อย่างเราฮ้องไว้จักหกสิบห้าจั่งซี้แม่หนึ่ง เขาก็มาต่อเราแค่บ่กี่บาท
อืม อะ เดือนหนึ่งนี่ออกได้จักตัวนี่เดือนหนึ่งนี่ ขายได้จักตัว
ปีนี้ยังบ่ได้ขายเบิดปีเลย ยังบ่ได้ขายเลยปีนี้
ติ ฮ้วย
ตั้งแต่เริ่มมา
สิได้ทุนไหนมาหมุนเวียนบัดนี้
เพราะว่า
รึยังบ่ทันอยากขาย
มันก็ขายไปแหน่แล้ว ช่วงนี้มันก็เหลือแต่ควายคัด
ติ อืม
ครับ มันเหลือแต่คัด
ตัวใดในนี่รา ราคาสูงกว่าหมู่
แม่น่ะ
หะ
แม่น แม่อยู่หน้าคอก แม่ที่มันอยู่ตรงนั้นมื้อนั้น
เอ้ อันที่อยู่ข้างนอกอะน่ะ
ครับ ที่ว่ามาถ่ายรูปมันมื้อนั้น
อืม
แม่นั่นน่ะขึ้นเป็นแสนแล้ว
แสนนั่นน่ะ
ครับ นั่นน่ะ แม่นั่น ลูกมันสามตัว
ป๊า ด
ลูกมันน้อยน้อยดำดำนั่นตัวหนึ่งแล้วก็นั่น
อืม
ตัวหนึ่ง แสนกว่า
ฮ้วย ป๊าด เอาตีรวมรวมนี่ เอ้า มูลค่าเท่าใดนี่ ลองลองคิดคร่าวคร่าวนี่อยู่นี่
ก็ ก็ประมาณค่อนล้าน
เฉียดล้าน
ครับ
<laughs> โอ้
ก็ประมาณค่อนล้าน
เห็นไหมนี่ คือมูลค่าว่าซั่นเถาะ
ครับ
โอ้ บ่เบาตัวนี้
เพราะว่าก็ขายไป ก็ขายไปเกือบสิได้
อืม
เกือบได้เกือบเป็นห้าสิบแล้วแหละ โต ห้าสิบตัวแล้ว คันขาย
คันว่าขายมานี่
ครับ
ตีเป็นเงินก็สิว่าเป็นล้านแล้วติ ขายมาได้
ครับ ก็ประมาณนั้น
ฮะ
ก็ประมาณใกล้ใกล้ใกล้เคียงครับ
ปานนั้นน่ะ จักปี
ตอนนี้ก็เลี้ยงควายมาหกเจ็ดปีแล้ว
เอ้ ขายมานี่ประมาณห้าสิบตัวได้แล้ว
เกือบเกือบแล้วครับ เกือบเกือบใกล้ใกล้กันใกล้ใกล้เคียงกันแหละ
โอ้ ยี่สิบตัวนี่ก็ตีไปล้าน ห้าสิบตัวก็สองสามล้าน สบายสบาย
ครับ ก็ช่วงที่ว่าเฮ็ดคอกใหม่ก็ขายตัวผู้ใหญ่
อืม
เงินเก้าหมื่นกว่าก็บ่พอคอก
อืม อ้าย ปัดโธ่ มันน่าสนตัวนี้อาชีพเลี้ยงเลี้ยงควายเนาะยามใดสิปล่อยออกไปนี่
ก็โรค lumpy skin หายพู้นล่ะ
หือ
จั่งค่อยสิได้ขาย
อ้าวแม่นหยัง lumpy skin คือหยัง
โรคตัวใหม่
คือแบบใดเป็น
มันเป็นตุ่มตุ่มอะ มันเป็นครับ
ผิวหนังบ่
มันอยู่ตามผิวหนัง
เป็นตุ่มขึ้นน่ะ
ครับ
อ๋อที่เป็นโรคระบาดนำงัวนำควายสัตว์กีบอยู่ตอนนี้นั่นติ
ครับผม
อ๋อ
มันก็ยังบ่ทันหาย
มันเฮ็ดให้เป็นไงให้มันตายบ่รึจั่งใด
ตาย
เออ
ไปบ่ไหวแล้วก็ตาย
มันเกิดจากอิหยังตัวนี้
ก็อันนี้ก็บ่รู้ครับได้ยินแต่เขาเว้ามา
สัตว์อิหยังเป็นพาหะ
พวกยุง พวกแมลงหวี่แมลงวัน
อืมมันมา
พวกสัตว์กินเลือด
อืมเหลือบ
เป็นพาหนะ
หิ้นไฮยุงหมู่นี้ติ
ครับ ครับ แต่นี่ก็ได้ฉีดยากันยุงคืนละสองเที่ย
เป็ด อืม
ผูกเสร็จฉีด แล้วก็สักสองทุ่มมาฉีดอีกใหม่
ฮ้วยว่ามันบ่มีโรคอันนี้ก็ยังมีโรค lumpy skin
ครับ
แต่กี้ก็โรคหยังก็เอ่อปากเท้าเปื่อยติ
มือทับโรค
อิหยัง
ปากเท้าเปื่อย
ปากเท้าเปื่อยเนาะ
ครับ
บัดนี้ก็เป็นมาโรคใหม่อีก
ครับ
lumpy skin
ครับ
คือ
มันก็มาโรคตัวนี้แล้วโรคตัวนี้
คือเป็นผิวหนังเป็นตุ่มเป็นหนองไปจั่งซี้ติ
ครับ
อืมแล้วก็
แล้วตุ่มหนึ่งอะ มันใหญ่
อืม
เป็นตาย้าน
อืมมันเน่ามันเละไปจั่งซี้ติรึจั่งใด
บ่เละครับ มันสิออกเป็นหัวคือจั่งฝีอะ คือจั่งสิว
อืม
เวลาเราบีบออกแล้ว แล้วมันใหญ่มันส่ำนิ้วโป้งมือเรานี่
มันรักษาได้บ่บัดนี้
รักษาได้แต่อาจจะบ่
อืม
คงเก่า
อืมแต่ก็สิบ่บ่คือเก่า
ครับ คันรักษาทันก็คือทัน คันบ่ทันก็คือเรียบร้อยเลย
อืมเอ้ามื้อนี้ได้มาให้เป็นพระเอกเด้อนี่มื้อนี้ <laughs> มีหยังสิส่งท้ายถึงพี่น้องเราแหน่บ่ฝากถึงพี่น้องเรานี่
ก็ ครับผม ก็บ่มีดอกครับ
คนเลี้ยงควายนี่
บ่มีดอกครับ
<laughs> ฮะโอ้ยเอาโอเค
ครับ
ขอบคุณหลายๆฝากไว้เท่านี้ละ
ครับ
อ่าเอามาติดตามตามติดชีวิตเด็กเลี้ยงควายเนาะมาอ่าเป็นสื่อหยังก็เอิ้นอ่านำเสนอนะครับถ่ายทอดออกไปให้สู่พี่น้องเราอ่าได้รับชมเนาะนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่น้องเราทุกท่านนะครับอ่าฝากไว้เท่านี้ละครับลาไปก่อนสวัสดีครับขายจั่งใดบัดนี้
ก็ขายสามกระสอบร้อย
สามกระสอบหนึ่งร้อยบาท
ครับ
มารับเอง
ครับผม
แต่ว่าต้องเอากระสอบมาให้
ครับ ก็เอากระสอบมาให้นำ
อืม
เอากระสอบมาให้ก็ถึงกับว่าจองคิวไว้
อืม
อย่างนี้ครับ
อืม